แสงอรุณไหลลอดผ่านยอดไผ่เป็นเส้นสีทองอ่อนๆ เมื่อสายน้ำในลำธารสะท้อนแสง มันสั่นไหวราวกับใจของผู้คนที่กำลังพยายามตามหาความสงบ พี่กันนั่งอยู่ข้างลำธารในท่าที่คุ้นเคย เธอหลับตารับกลิ่นหมอกเช้า ขณะที่น้าหน่องเดินมาพร้อมสีหน้าสงสัยแบบเดิม ทุกครั้งที่กำลังจะได้ฟังอะไรใหม่ๆ จากพระเซ็น พี่กันวันนี้เราจะคุยเรื่องที่ผมสงสัยมานานหน่อยนะครับ น้าหน่องพูดพร้อมนั่งลงข้างเธอ พี่กันลืมตาน้อยๆ แล้วยิ้มบางๆ เหมือนรู้ว่าคำถามนั้นกำลังจะมา ว่าไหมหน่อง เรื่องดูลมนั่นแหละใช่ไหม น้าหน่องพยักหน้าแรงราวกับเด็กกำลังรอเฉลยปริศนา ใช่ครับ ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหลายสำนักถึงย้ำว่าการดูลมหายใจจะพาไปนิพพาน แต่ผมอ่านเซนแล้วเหมือนเขาไม่เน้นเลย เขาเน้นแค่รู้สึกตรงหน้า มันต่างกันยังไงครับพระอาจารย์ พระเซนที่นั่งพิงต้นไผ่อยู่ด้านหลังลืมตาช้าๆ เหมือนก้อนหินที่ถูกปลุกด้วยสายลม ท่านไม่ตอบทันที แต่ก้มลงหยิบใบไผ่หนึ่งใบขึ้นมา แล้ววางบนฝ่ามือ หน่องดูใบไผ่นี้มันขยับเพราะอะไร น้าหน่องตอบทันที เพราะลมครับอาจารย์ พระเซนส่ายหน้าเบาๆ มันไม่ได้ขยับเพราะลมหน่อง มันขยับเพราะใจเจ้าบอกว่ามีลม ลมเป็นแค่เสียงเรียกของใจที่อยากรู้สาเหตุแท้จริง ใบไผ่แค่ขยับ เจ้าก็แค่เห็นเท่านั้นก็พอแล้ว น้าหน่องนิ่งค้าง เหมือนถูกตัดความคิดด้วยมีดคมๆ พี่กันหัวเราะเบาๆแล้วพูดต่อ หน่องเห็นไหม เมื่อเจ้าเห็นใบไผ่ เจ้าคิดถึงลมทันที ใจเจ้าตีความก่อนรู้ตัว การดูลมก็เหมือนกัน คนเราดูลมมากกว่า การเห็น ทั้งที่จริงๆแล้ว สิ่งที่ต้องเห็นไม่ใช่ลมหายใจ แต่คือความคิดที่แอบเกิดตอนเห็นลมหายใจนั่นต่างหาก พระเซนยกใบไผ่ขึ้นระดับสายตา แล้วพูดเสียงแผ่วจนเหมือนเสียงลมเอง หน่อง การดูลมเป็นเครื่องมือดีมาก ถ้าใช้เพื่อให้ใจกลับมารู้สึกตัว แต่มันไม่ใช่ทางไปนิพพาน เพราะนิพพานไม่ได้อยู่ปลายลมหายใจ มันอยู่ตรงที่เจ้ารู้ตัวก่อนจะดูลมต่างหาก ความรู้ตัวนั้นคือประตู ไม่ใช่ลม น้าหน่องขมวดคิ้วพยายามตาม แต่หน้ายังมีความสงสัย พระเซนจึงหยิบก้อนหินเล็กๆขึ้นมาจากริมน้ำ แล้วโยนลงในลำธาร เสียงน้ำกระทบดัง ป๊อก แล้วเกิดวงกลมเล็กๆหลายวง หน่อง เจ้าดูลมก็เหมือนเฝ้าวงน้ำแต่ไม่สนใจหินที่ถูกโยนลงไป บางครั้งเจ้ามัวแต่ดูลมจนลืมดูว่าใครกันเป็นคนดูลม ที่เซนไม่เน้นลมเพราะลมคือวงน้ำแต่ตัวตนที่กำลังดูนั่นแหละคือตัวหิน แม้เจ้าจะดูวงน้ำจนละเอียดเพียงใด แต่ถ้าไม่เห็นว่ามีหินโยนลงเมื่อไหร่ จิตก็ยังเป็นผู้โยน ผู้รู้ ผู้เพ่งอยู่ดี พี่กันหันมามองหน่องด้วยสายตาที่ทั้งอ่อนโยนและเฉียบคมในเวลาเดียวกัน หน่อง ลมเป็นเพียงนิ้วที่ชี้พระจันทร์ แต่คนส่วนใหญ่ไปดูนิ้วจนลืมเงยหน้ามองพระจันทร์ เซนก็เลยไม่สอนให้ไปดูนิ้ว แต่สอนให้เงยหน้าเห็นพระจันทร์เลย น้าหน่องหลับตาอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ดูลมหายใจ แต่ดูช่องว่างก่อนลมจะเกิด มันเงียบ มันนิ่ง มันไม่มีชื่อ ไม่มีเจ้าของ ไม่มีผู้ดู ไม่มีผู้ดูลม เขาไม่ได้บรรลุอะไร แต่เหมือนเจอบางสิ่งที่หายไปนานเหลือเกิน ลมยังเข้า แต่ใจไม่ตามลมไปเหมือนเดิม พระเซนพูดปิดท้ายด้วยเสียงที่เบากว่าลมที่พัดผ่านไผ่เสียอีก ลมไม่ได้นำไปนิพพาน แต่ความรู้ตัวก่อนลมนำไปถึงความจริง จงระวังอย่าให้ลมกลายเป็นข้องขังที่เจ้าอยู่ไปทั้งชีวิต สายน้ำยังไหล เสียงไผ่ยังลู่ลม แต่ในใจของน้าหน่องมีอะไรบางอย่างหยุดนิ่งอย่างที่ไม่เคยหยุดมาก่อน นี่คือจุดเริ่มต้นของการเห็นโดยไม่ต้องดูลมเลยด้วยซ้ำ
การดูลมเป็นเครื่องมือ แต่คนมักยึดเป็นผลสำเร็จ ในโลกปฏิบัติธรรมยามเช้า ลมหนาวยังพัดผ่านยอดไผ่หน่องเดินมาพร้อมความขมขื่นในอก ราวกับเพิ่งเห็นภาพเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวของเขา เมื่อคืนเขาเล่าด้วยน้ำเสียงหนักหน่วงว่า มีกลุ่มเพื่อนปฏิบัติที่ย้ำการดูลมเป็นหัวใจของการปฏิบัติ ทุกคนต้องนั่งกำหนดลมหายใจให้ละเอียด จนกลายเป็นการพิสูจน์ว่า คนไหนละเอียดกว่า คนนั้นจะได้ชื่อว่า ใกล้จะพ้นทุกข์มากกว่าอีกคนหนึ่ง พี่กันฟังอย่างตั้งใจ แต่ไม่แสดงอารมณ์ใด ๆ เธอเพียงถามเบาๆว่า และแล้วมันเป็นอย่างไร น้องตอบว่า ในกลุ่มนั้นมีการแข่งขันเงียบๆว่า คืนนี้ใครเห็นลมชัดกว่าใคร ใครมีจดบันทึกการสังเกตละเอียดกว่ากัน ใครเล่าวินาทีแห่งการหยุดใจได้ชัดกว่ากัน ความรู้สึกของเขาคล้ายคนที่เข้าไปอยู่ในตลาดด้วยมือเปล่า แต่สุดท้ายกลับต้องแบกถุงเปรียบเทียบว่าร้านไหนขายดี แต่ไม่ใช่เพราะเขาอยากซื้อ แต่เพราะต้องการเป็นคนที่ซื้อได้มากกว่าใคร พระเซ็นยืดมือช้าๆ หยิบก้นกรวดเล็กๆ โยนลงในน้ำหนึ่งครั้ง วงคลื่นแตกออกแล้วค่อยๆหายไป ท่านพูดอย่างเรียบง่าย ราวกับชี้ให้เห็นสิ่งที่คนมองข้ามไปเสมอ หน่อง การดูลมเป็นดั่งกระจกที่ช่วยให้เจ้ากลับมารู้สึกร่างกาย แต่เมื่อใดเจ้ากลายเป็นกระจก เจ้าก็ลืมว่ามีเงือกในน้ำ เงือกคือความคิดที่อยากจะละเอียด อยากจะถูก และเมื่อละเอียดแล้ว เจ้าจะมักประกาศความละเอียดให้คนอื่นฟัง เพื่อจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติที่สำเร็จ พี่กันถอนหายใจเบาๆ เหมือนถอนหายใจให้กับคนทั้งโลกที่หลงในวิธี สิ่งที่เกิดบ่อย คือผู้ปฏิบัติมองลมเป็นดาบ ถ้าลมไม่ชัด เขาก็ไม่เป็นผู้ปฏิบัติ ถ้าลมชัด เขาก็ชูธงว่าตนชนะ ซึ่งน่าเศร้าที่คนเหล่านั้นลืมความรู้สึกที่เกิดขึ้นก่อนลม นองมองพระเซ็นด้วยความอยากเข้าใจลึกขึ้น อาจารย์ครับ แล้วถ้าลมเป็นประตูจริงๆล่ะครับ เราจะไม่ใช้ประตูแล้ว จะไปอย่างไร พระเซ็นยิ้มเหมือนไม่แปลกใจที่คำถามนี้ยังคงเกิดในใจคนเสมอ ประตูไม่ได้ผิดหน่อง ประตูดีมาก ประตูพาเจ้ากลับบ้านได้ แต่คนส่วนใหญ่วางใจในประตูจนลืมบ้าน เจ้าจะซื้อบ้านเพราะชอบประตู หรือเจ้าจะซื้อเพราะต้องการที่พักจริงๆ ถ้าประตูทำให้เจ้ารู้ว่ามีบ้านให้กลับ ก็ใช้มันเถิด แต่เมื่อเจ้าติดประตู เจ้าจะไม่เคยเข้าไปถึงห้อง และจะพูดว่าตัวเองอาศัยอยู่ในบ้าน
โดยยืนเฉยๆหน้าประตูตลอดไป พี่กันยกสองมือขึ้นเปรียบเทียบให้เห็นภาพ อีกเรื่องคือเวลาคนติดลมเขาจะมีนิทานเล็กๆในหัวว่า ลมนี้ดี เพราะเป็นลมหายใจแบบนี้ เขาจะตั้งกติกาให้ลมหายใจตัวเอง จนกลายเป็นระเบียบ และเมื่อมีระเบียบเกิดขึ้น อารมณ์และความคิดก็ไปยืนแถวตามระเบียบด้วยความเชื่อว่า ระเบียบนั้นคือความจริง น้องถึงกับหัวเราะแผ่วๆ เพราะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวอย่างที่ตรงหน้า พระเซ็นกล่าวต่ออย่างหนักแน่น เมื่อเจ้าดูลมเพื่อให้สงบ เจ้าก็ติดสงบ เมื่อเจ้าดูลมเพื่อจะรู้แจ้ง เจ้าก็ติดผู้รู้ แต่ถ้าเจ้าดูลมแล้วเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนลม เห็นช่องว่าง เห็นความรู้สึกที่ไม่ใช่ลม นั่นแหละคือประตูสู่สิ่งที่ไม่ต้องมีเครื่องมือ น้องมองไปที่สายน้ำเห็นแสงที่สะท้อนอย่างชัดเจน ในหัวเขาเริ่มสว่างบางอย่าง แต่ยังไม่แตกเป็นรูปร่างชัดเจน พระเซ็นเดินไปที่ก้อนหินใหญ่แล้วนั่งลง เหมือนจะให้คำอธิบายแบบธรรมชาติ ลองคิดดูหน่อง เวลาเจ้าดูลมและได้ผล เจ้าจะภาคภูมิใจและมักจะเล่าประสบการณ์ของเจ้าให้คนฟัง ประสบการณ์นั้นกลายเป็นธงที่บอกว่าเจ้ารู้มากกว่าใครๆ แต่เมื่อเจ้าดูลมแล้วพบช่องว่างที่ก่อนลม เจ้าจะไม่ได้มีเรื่องจะเล่า เพราะมันไม่มีเหตุการณ์ใหญ่จะรับคำยกย่อง มันเพียงเป็นความเงียบที่บ้านหลังใหญ่จะค่อยๆเปิดต้อนรับเจ้า นั่นคือความต่าง
พี่กันแตะนิ้วลงบนผิวน้ำเป็นวงเล็กๆ และอย่าลืมหน่องว่าลมเปลี่ยนได้เสมอ ถ้าจิตเจ้าไปยึดลมแบบเทคนิค เจ้าอาจติดเทคนิคจนทุกครั้งที่ลมเปลี่ยน เจ้าเสียความแน่นอนในใจ เพราะเอาจิตไปผูกกับรูปแบบของลม ซึ่งไม่ใช่สภาวะที่แท้จริง หน่องก้มลงมองฝ่ามือของตัวเองเหมือนจะถามอะไรบางอย่างกับผิวหนังของตัวเอง อาจารย์ครับ ถ้าผมเห็นว่าผมติดลมแล้วผมจะเลิกยังไง พระเซ็นไม่ตอบด้วยข้อปฏิบัติ แต่ตอบด้วยคำถามที่ทำให้หน่องต้องลงไปภายใน เจ้าลองถามใจเจ้าว่า เมื่อใดที่เจ้าทำสิ่งใดเพราะอยากให้คนชม เจ้าจะรู้สึกอย่างไรถ้าพวกเขาไม่ชม หน่องนิ่งไปนาน เขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งหลังการนั่งสมาธิที่ลมชัดมาก เขาได้นำประสบการณ์ไปเล่าในวงและได้รอยยิ้มและคำชมจากเพื่อนๆ และแล้วหัวใจเขาเต็มไปด้วยความยินดี และความภูมิใจนั้นทำให้เขาลืมความสงบที่แท้จริงไปชั่วขณะหนึ่ง พี่กันแตะนิ้วลงบนผิวน้ำเป็นวงเล็กๆ และอย่าลืมหน่องว่าลมเปลี่ยนได้เสมอ ถ้าจิตเจ้าไปยึดลมแบบเทคนิค เจ้าอาจติดเทคนิคจนทุกครั้งที่ลมเปลี่ยน เจ้าเสียความแน่นอนในใจ เพราะเอาจิตไปผูกกับรูปแบบของลม ซึ่งไม่ใช่สภาวะที่แท้จริง หน่องก้มลงมองฝ่ามือของตัวเอง เหมือนจะถามอะไรบางอย่างกับผิวหนังของตัวเอง อาจารย์ครับ ถ้าผมเห็นว่าผมติดลมแล้วผมจะเลิกยังไง พระเซ็นไม่ตอบด้วยข้อปฏิบัติ แต่ตอบด้วยคำถามที่ทำให้หน่องต้องลงไปภายใน เจ้าลองถามใจเจ้าว่า เมื่อใดที่เจ้าทำสิ่งใด เพราะอยากให้คนชม เจ้าจะรู้สึกอย่างไรถ้าพวกเขาไม่ชม หน่องนิ่งไปนาน เขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งหลังการนั่งสมาธิที่ลมชัดมาก เขาได้นำประสบการณ์ไปเล่าในวง และได้รอยยิ้มและคำชมจากเพื่อนๆ และแล้วหัวใจเขาเต็มไปด้วยความยินดี และความภูมิใจนั้นทำให้เขาลืมความสงบที่แท้จริงไปชั่วขณะหนึ่ง พี่กันแตะนิ้วเบาๆ นั่นไง ลมกลายเป็นผู้ให้รางวัล เมื่อใดประสบการณ์ไม่ใช่ทางอีกต่อไป แต่เป็นโจทย์ให้ตัวตนของเจ้าแข่งขันเพื่อรางวัล ทั้งสามเงียบไปสักครู่ ลมพัดเบาๆ แผ่วจนแทบไม่มีเสียง พระเซ็นพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนสอน แต่ก็ไม่ใช่การสอน เพราะคำพูดของท่านเหมือนการชี้ให้เห็นสิ่งที่เกิดอยู่แล้ว หน่อง คนที่เข้าใจลมเป็นเครื่องมือ คือคนที่ใช้มันแล้ววางมัน คนที่เข้าใจลมเป็นทางไป คือคนที่ยกมันเป็นธง ส่วนเซนสนใจความรู้สึกที่เป็นพื้นฐานก่อนทั้งสอง ไม่ขัดแย้งกัน แต่คนมักจะทำให้มันขัดโดยยึดรูปแบบมากกว่าการเห็น น้าหน่องหายใจเข้าลึกครั้งหนึ่ง เหมือนได้น้ำสะอาดเข้าไปในปอด แล้วเขาพูดเบาๆว่า ผมคิดว่าผมเคยใช้ลมเพื่อกลับมาหาตัวเองจริงๆ แต่ผมก็พลาดเพราะเอาประสบการณ์นั้นไปขายให้คนอื่น พี่กันอิมเล็กๆ แค่นั้นแหละน้อง ขั้นต่อไปคือการไม่ขาย ไม่อวด และไม่ยกเลิกเครื่องมือเมื่อมันไม่มีประโยชน์ แค่ไม่ยึด พระเซ็นยกมือเสมือนปิดประตูที่เคยเปิดไว้ และยกและพูดว่า จงจำไว้ว่า เครื่องมือที่ดีต้องถูกเก็บเมื่อใช้แล้ว ไม่ใช่ถูกคล้องคอเป็นเครื่องประดับ มันเริ่มสว่างขึ้นนกเริ่มขับร้องไกลๆ สายน้ำไหลเอื่อยๆ แต่ในใจของหน่องมีความชัดขึ้นอย่างเงียบๆ ไม่ใช่แสงแบบฉาย แต่เป็นแสงที่มาจากการเข้าใจลึกว่าทำไมชนิดของการฝึกบางครั้งจึงกลายเป็นกับดัก เมื่อคนเอาความสำเร็จมาเป็นเครื่องมือวัดกัน พระเซ็นลุกขึ้นยืนช้าๆ ท่านมองลูกศิษย์ทั้งสอง และพูดปิดท้ายอย่างเจ็บแต่จริง สุดท้ายแล้วใครจะไปนิพพานได้ด้วยลม หรือด้วยเครื่องมือใด ๆ ก็ไม่สำคัญ ถ้าใจยังติดผู้รู้ ติดการพิสูจน์ นิพพานไม่ได้รอเครื่องมือ แต่มันรอผู้เห็น ผู้เห็นนั้นเกิดเมื่อใจไม่ต้องการพิสูจน์อะไรอีกต่อไป หน่องยืนขึ้นช้าๆ ราวกับได้รับบางสิ่งคืนในตัวเขา ไม่ใช่ความสามารถที่เพิ่มขึ้น แต่เป็นบางสิ่งที่หายไป บางสิ่งที่เป็นตัวผู้จะต้องแพ้ เพื่อความจริงเข้าแทนที่ และในตอนนั้นเอง เขารู้ว่าเขาพร้อมจะนั่งดูลมใหม่ แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อประกาศว่าเขาเข้าใจ แต่เพื่อจะเห็นสิ่งที่เกิดก่อนลมเท่านั้น
เช้าวันใหม่ หมอกบางๆ ลอยต่ำเหนือผืนน้ำ เสียงไผ่กระทบกันเบาๆ เหมือนบทสนทนาของโลกที่พูดคุยกับผู้มีใจพร้อมจะฟัง พี่กันน้าหน่อง และพระเซ็น นั่งล้อมกันบนหินเรียบสามก้อนริมลำธารเหมือนเดิม แต่วันนี้ในสายตาของน่อง ทุกสิ่งดูแปลกไป เหมือนเป็นครั้งแรกที่เขานั่งอยู่ที่นี่ ทั้งๆที่มากี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ ลมเช้านั้นเย็นสบายจนเขาเผลอตามมันด้วย ความเคยชินแต่พอรู้ตัวว่ากำลังดูลม เขากลับสะดุ้งในใจราวกับเห็นความลับบางอย่างถูกเปิดฝากระป๋องออกมา เขารีบถามพระเซ็นทันที อาจารย์ครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับว่า ทันทีที่ผมรู้สึกว่าลมมันเย็น ใจผมก็รีบตามไปดูมันทันที มันเร็วจนผมไม่ทันรู้สึกตัว มันเหมือนมีอะไรในตัวที่รีบคว้า พระเซ็นพยักหน้าช้าๆ ดวงตาท่านเหมือนรู้ทุกความเคลื่อนไหวของใจมนุษย์ ตั้งแต่ที่มนุษย์ยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคิดอะไร นั่นแหละน้อง นั่นคือผู้ดู ผู้จับ ผู้วิเคราะห์ ผู้คาดหวัง ผู้ต้องการ ผู้จะชนะ ลมคือแค่เหตุการณ์ ผู้ดูลมนั่นแหละ คือปมของวัฏฏะ พี่กันจึงเสริมเหมือนทำนองดนตรีที่ลงพอดีกับคำสอนของอาจารย์ สังเกตดีๆนะน้อง ลมไม่เคยเรียกให้เราไปดูเลย แต่มันคือใจเราต่างหากที่รีบวิ่งไปโดยไม่ถามว่าจำเป็นไหม ใจต้องการสัมผัสมันเพื่ออะไร เพราะลึกๆใจต้องการการยืนยันตัวตนตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นการยืนยันด้วยการดูลมก็ตาม หน่องก้มมองมือของตนเองที่วางอยู่บนเข่า เหมือนกำลังมองรอยสลักของนิสัยเดิมมานาน ที่เขาไม่เคยเห็นชัดเจนมาก่อน เขาพูดด้วยเสียงเบาที่แฝงด้วยความรู้สึกผิดแผ่วๆ หรือว่าที่ผ่านมา ผมไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเข้าใจความจริง แต่เพื่อรู้สึกว่าผมกำลังก้าวหน้า พระเซียนวางมือบนไหล่เขาอย่างอ่อนโยน แต่หนักแน่นพอจะทำให้หัวใจเขาสะเทือน การดูลมไม่ใช่สิ่งผิดหน่อง แต่เมื่อเจ้าติดผลของการดูลม เจ้ายึดความสงบ เจ้ายึดความละเอียด เจ้ายึดความประสบการณ์ เจ้ายึดคำชม เจ้ายึดตัวตนที่บอกว่า ฉันปฏิบัติดี นั่นแหละคือความหลงลึกกว่าความฟุ้งซ่านสิบเท่า นั้นหน่องชะงักเหมือนถูกดึงออกจากภาพฝันที่ตนหลงอยู่นานมาก พี่การหยิบก้อนหินเล็กๆ ในลำธารขึ้นมา แล้วเอาไปถือไว้ตรงหน้า เธอพูดเบาว่าหน่องดูนี่สิ เธอโยนมันลงน้ำ ก้อนหินจมหายไป แทบไม่เกิดเสียงคลื่นลม เงียบทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอจึงถามว่า ก้อนหินหายไปในน้ำแล้ว แต่เรามั่นใจได้อย่างไรว่ามันยังอยู่ นองตอบชัดเจน เพราะถึงเรามองไม่เห็นแต่มันก็ยังอยู่ครับ พระเซนพูดต่อทันทีราวกับกำลังจี้เข้าใจกลางของบทสนทนา ลมก็เช่นกัน มันแค่รูปแบบหนึ่งของสภาวะอย่างหนึ่ง แต่ความรู้สึกที่รับรู้อยู่ตลอดนั้นต่างหากที่ไม่เคยหายไป แม้เจ้าจะไม่ดูลม ความรู้สึกนั้นอยู่ก่อนลม อยู่หลังลม อยู่ขณะไม่มีลม นั่นคือเหตุผลที่เซนไม่สนใจลม แต่สนใจผู้ที่อยู่ก่อนลม หรือแม้แต่ก่อนผู้รู้ลม หน่องนั่งนิ่ง มองเข้าไปในใจของตนเองเป็นครั้งแรกโดยไม่ต้องพยายาม เขารู้สึกว่าความเงียบเริ่มซึมเข้ามาแทนที่เสียงคิด อาจารย์ครับ ก่อนที่ผมจะเห็นลม ผมเริ่มเห็นบางอย่างเกิดขึ้นก่อนความคิดที่บอกว่า ลมเข้า มันเหมือนความว่าง ว่างแบบไม่มีคำอธิบาย ว่างแบบไม่มีใครอยู่ในนั้น แต่มันไม่ใช่นิพพาน มันแค่มีอยู่เฉยๆ พระเซนยิ้มอย่างรู้ทันว่าเขาเริ่มเห็นแสงเล็กๆ ของสภาวะภายใน นั่นแหละน้อง สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนลม ก่อนรู้ลม และก่อนความคิดบอกว่ามีผู้รู้ลม นั่นคือพื้นของจิตที่ไม่เกี่ยวกับลมเลย แต่นักปฏิบัติส่วนใหญ่ไม่ทันเห็น เพราะประสบการณ์ดูลมดึงเขาออกจากการเห็นก่อนลม เซนจึงไม่สอนให้เจ้าเพ่งลม แต่สอนให้เห็นก่อนผู้เพ่งเกิดขึ้นต่างหาก
ลมเช้านั้นเริ่มแรงขึ้นเล็กน้อย ใบไผ่สั่นสะท้อนแสงแดด เหมือนเสียงกระซิบของจักรวาลที่กำลังทดสอบใจ ผู้ปฏิบัติทั้งสามนั่งเงียบอยู่ริมลำธารเหมือนอยู่ในโลกที่ไม่มีเวลาอยู่พักหนึ่ง
หน่องหายใจเข้าลึกโดยไม่ได้ตั้งใจอีกครั้ง พอรู้สึกตัว เขาก็สะดุ้งเหมือนโดนจับได้ว่ากำลังทำสิ่งต้องห้าม เขารีบพูดออกมาเบาๆ อาจารย์ครับ ผมยังติดลมนะครับ ผมไม่อยากติด แต่ใจมันรีบตามลมไปเองทุกทีเลยครับ พระเซ็นยกมือช้าๆ ปัดลมเบาๆ เหมือนปัดฝุ่นที่ไม่สำคัญ แล้วพูดเหมือนกำลังเล่านิทานธรรมดาธรรมดา แต่คำของท่านกลับเฉือนเข้าไปถึงรากใจ น่อง ไม่มีใครในโลกนี้ติดลม มีแต่ตัวที่อยากไม่ติดลมต่างหากที่ติด ตัวที่อยากพ้นคือตัวที่ยังหลงที่สุด ลมไม่ได้ดึงเจ้าไป ใจเจ้าเองที่วิ่งไปเกาะก่อน จะเห็นว่ามันวิ่งไป น้องนั่งนิ่ง เหมือนถูกหยุดด้วยมือที่มองไม่เห็น พี่กันยื่นมือไปแตะไหล่เขาเบาๆ แล้วพูดอย่างนุ่มลึก น้อง ลองดูซิว่า อะไรเกิดก่อนที่เจ้าจะไปดูลม มันไม่ใช่ลมหรอกนะ มันคือความคิดเล็กๆ เหมือนจุดไฟเล็กๆ ที่บอกว่า นี่คือลม นี่คือสติ นี่คือการปฏิบัติ ตัวคิดนี่แหละที่ต้องถูกเห็น ไม่ใช่ลม นองหลุบตาลง และเพิ่งรู้ว่า มาตลอดเขาไม่ได้ดูลมเลย เขาดูความคิดที่บอกว่านี่คือลมต่างหาก พระเซนจึงหยิบเศษใบไผ่บนพื้นขึ้นมาวางลงต่อหน้าเขา แล้วเป่ามันให้ลอยในอากาศเบาๆ น่อง ใบไผ่ปลิวไม่ใช่เพราะลม แต่เพราะความว่างที่อนุญาตให้มันปลิว ลมเป็นแค่ปรากฏการณ์ แต่ความว่างคือพื้นที่ให้ทุกอย่างเกิด ปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่หายไปเพราะเขาดูแต่ปรากฏการณ์ แล้วลืมดูความว่างที่เป็นฐานของทุกปรากฏการณ์ น้องยิ่งอึ้งหนัก เขามองไปทางลำธารน้ำไหลเร็วขึ้นเล็กๆ แล้วถามเหมือนคนที่เริ่มเห็นสองชั้น อาจารย์ครับ แปลว่าผมควรดูความว่างแทนใช่ไหมครับ
พระเสนหัวเราะอย่างใจดี แต่เสียงหัวเราะนั้นเหมือนดาบที่ฟันม่านหมอกทิ้งในทีเดียว ไม่ใช่หนอง ถ้าเจ้าจะดูความว่าง มันก็กลายเป็นอีกสิ่งที่ต้องดู เซนไม่ให้ดูทั้งลมทั้งความว่าง เซนให้เห็นว่า ผู้ดูลมกับผู้ดูความว่างก็เป็นมายาเหมือนกันคำพูดนั้นเหมือนเสียงน้ำตกที่ซัดกำแพงใจของหน่องจนพังทั้งแผง พี่คันจึงพูดต่อให้เห็นภาพชัดขึ้นหน่อง การดูลมไม่ใช่ปัญหา การไปยึดว่าลมจะพาไปนิพพานต่างหากที่เป็นปัญหา เพราะนั่นคือการยึดวิธีการ แทนที่จะเห็นสภาวะจริง มันเหมือนคนเอาเรือมาบูชา แทนที่จะใช้เรือข้ามฝั่ง แล้ววางมันลง
หน่องนั่งนิ่ง เขาเห็นตัวเองตอนปฏิบัติตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา เขาเห็นว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติ แต่กำลังสะสมประสบการณ์ปฏิบัติ เหมือนนักสะสมเหรียญที่อยากได้เหรียญหายากมากกว่า เข้าใจความหมายของเหรียญ พระเซ็นลุกขึ้นยืนช้าๆ แล้วเดินไปที่ลำธาร ตักน้ำขึ้นมาหนึ่งฝ่ามือ จากนั้นเขาปล่อยให้น้ำไหลกลับลงไป ดูดีๆ นะหน่อง น้ำที่อยู่ในมือข้ากับน้ำที่อยู่ในลำธารเป็นน้ำเดียวกัน แต่เมื่อข้าตักมันขึ้นมา น้ำก็กลายเป็นของข้าทันที ความจริงก็เช่นกันหน่อง เมื่อเจ้าเห็นสภาวะตามจริง มันเป็นธรรมชาติร่วมกัน แต่เมื่อเจ้าดูลมแล้วบอกว่า นี่ของข้า นั่นคือความหลงทันที มรรคผลสงบละเอียดบรรลุ ทั้งหมดเป็นน้ำเดียวกัน แต่เมื่อเจ้าตักมันขึ้นมา เจ้าจะบอกว่า นี่คือน้ำของฉัน ในขณะที่มันไม่เคยเป็นของใครเลย น้องหันไปทางพี่กันด้วยตาที่เริ่มเปียกแม้ไม่มีน้ำตา เขาเริ่มเห็นบางสิ่งที่เจ็บลึก แต่เป็นความเจ็บที่พาให้ตื่น พี่กันเอามือแตะหน้าอกเขาเบาๆ หน่อง ความจริงที่อาจารย์ให้เจ้าดูไม่ใช่ลม ไม่ใช่ว่าง และไม่ใช่สภาวะลึกๆ แต่คือการเห็นว่าใครกันที่ไปยึดว่าลมจะพาไปนิพพาน พระเซ็นนั่งลงและพูดเสียงเบาที่สุด ราวกับพูดกับลมหายใจของโลก การดูลมไม่เคยหลอกใคร ลมก็เป็นลม หน้าที่ของมันคือเข้าออกเป็นธรรมชาติ แต่ใจเจ้าต่างหากที่หลอกตัวเองว่า การเข้าออกนี้มีความหมายมากกว่าที่มันเป็น ใจหลอกว่ามันพิเศษ ใจหลอกว่ามันพาไปนิพพาน ใจหลอกว่ามันคือการปฏิบัติที่ถูกต้องที่สุด ใจนี่แหละคือต้นตอของมายาทั้งหมด ไม่ใช่ลมเลย หน่องนิ่งเหมือนหิน ใจเขาตกลงสู่ความจริงอีกชั้นลึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีความเบิกบาน มีแต่ความชัดเงียบที่เหมือนลมหายใจโลกหยุดในชั่วขณะ พี่การพูดปิดท้ายชุดนี้ด้วยเสียงอ่อนที่สุด แต่ชัดที่สุด หน่อง ลมไม่ได้พาใครไปนิพพาน แต่ผู้ที่เห็นความคิดก่อนดูลมอย่างชัดเจนนั่นแหละ ที่อยู่ใกล้ประตูมากที่สุดแล้ว เสียงไผ่พัดดังสู้หนึ่งราวกับยืนยันสิ่งที่ทั้งสามเพิ่งเข้าถึงกันตรงนั้นโดยไม่ต้องมีคำอธิบายอีกต่อไป
ลมเย็นโชยผ่านป่าไผ่อีกครั้ง ใบไผ่สั่นไหวเหมือนกำลังเล่าความลับที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่เคยฟัง เสียงนั้นไม่ได้ชวนให้สงบ หรือพาไปสู่สมาธิ แต่กำลังพูดสิ่งเดียวซ้ำๆว่า ทุกอย่างเกิดเอง ดับเอง เจ้าทำได้เพียงเห็น ทั้งสามยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ริมลำธารน้ำใส ไหลผ่านหินทีละก้อน ราวกับสอนบทเรียนที่ลึกกว่าเสียงคำสอนใดๆ พระเซ็นมองน้ำไหลอยู่นานก่อนเอ่ยช้าๆ เจ้ารู้ไหมหน่องที่ กัน คนส่วนใหญ่ที่ดูลม เขาไม่ได้ดูลมหรอก เขาดูความหวังที่ซ่อนอยู่ในลม ว่ามันจะพาเขาไปสู่ที่ว่างสูงส่ง เหมือนเขาติดสัญญาว่า ลมคือพาหนะไปนิพพาน แต่แท้จริงแล้ว นิพพานไม่ได้อยู่ปลายลม แต่อยู่ก่อนหน้าที่ลมเกิดขึ้น หน่องก้มหน้าเหมือนคนที่เพิ่งเริ่มเห็นหลุมลึกในใจตัวเอง ผม ผมตามลมไปโดยไม่เคยเห็นเลยว่า มีความคิดตามลมไปก่อน พระเซ็นยิ้มเหมือนคนเห็นเด็กหัดเดินครั้งแรก นั่นแหละ คือความจริงของผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่ เขาไม่เห็นตัวที่อยากดี ตัวที่อยากค้น ตัวที่อยากสงบ ตัวที่อยากบรรลุธรรม ความอยากนี่แหละ คือลมที่แรงที่สุดในโลก เพราะมันพัดเจ้าหลงเร็ว กว่าลมปอดของเจ้าเองอีก พี่กันหัวเราะนิดๆก่อนพูดเสียงนุ่ม หน่อง ถ้าเจ้าจะดูลม เจ้าต้องรู้ก่อนว่า มีตัวหนึ่งกำลังวิ่งไปดูลม แต่เซนไม่สนใจลมหรือความคิด เซนสนใจสิ่งที่เกิดก่อนทั้งสอง คือความเงียบที่ไม่มีผู้ดู ความเงียบที่ไม่มีผู้ดู หน่องทวนคำ มันเหมือนคำธรรมดา แต่ทั้งหัวใจเขาถูกสะกิดแรง จนเหมือนมีบางอย่างคลายหลุดออกมาทีละชั้น น้ำในลำธารยังคงไหล แต่ใจเขาเริ่มหยุด บางอย่างกำลังเกิดขึ้นโดยไม่มีใครตั้งใจ พระเซนจึงยกประโยคหนึ่งขึ้นมาพูด เหมือนจะสลักลงในใจทั้งสองอย่างถาวร ลมมีหน้าที่ของลม ความคิดมีหน้าที่ของมัน แต่เจ้ามีหน้าที่เพียงเห็นทุกอย่าง ก่อนที่เจ้าจะไปยุ่งกับมัน หน่องรู้สึกเหมือนถูกเปิดประตูลับที่ไม่เคยรู้ว่ามีมาก่อน ประตูนั้นไม่ได้มีแสงเจิดจ้า ไม่มีสภาวะลึกลับ ไม่มีความเบิกบานเหนือโลก มีแต่ความธรรมดาอย่างลึกที่สุด ลึกจนเงียบ ลึกจนเบา แต่ชัดกว่าทุกสิ่ง พี่กันมองหน่อง แล้วพูดเสียงต่ำแผ่ว แต่ทะลุถึงใจ หน่อง ที่ผ่านมาคนจำนวนมาก เชื่อว่าการดูลมจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ แต่ไม่เคยถามตัวเองว่า ใครกันที่กำลังจะไปถึงจุดนั้น เพราะตราบใดที่ยังมีคนไปถึงอยู่ ไม่มีวันถึงจริง เงียบไปครู่หนึ่ง หน่องเงยหน้าขึ้น งั้นอาจารย์ นิพพานอยู่ตรงไหนครับ พระเซนหัวเราะเบาๆเหมือนเสียงไผ่เสียดสีกันในยามเช้า อยู่ในขณะที่เจ้าหยุดถามว่าอยู่ตรงไหน ทั้งสามนิ่งไปพร้อมกันเหมือนเวลาไม่เคลื่อนอีกต่อไป พระเซ็นจึงลุกขึ้นสะพายย่ามเก่าๆบนไหล่ เดินช้าๆไปตามทางดินของป่าไผ่ แล้วเอ่ยประโยคสุดท้ายที่เหมือนบานประตู ไปสู่การตามลำดับหัวข้อที่กำลังรออยู่ข้างหน้า เมื่อเจ้าเห็นก่อนลม เจ้าจะเห็นก่อนทุกสิ่ง และเมื่อเห็นก่อนทุกสิ่ง เจ้าจะรู้ว่าลมหรือไม่ลม ไม่เคยเกี่ยวกับการพ้นทุกข์เลย พี่กันกับหน่องลุกขึ้นตามโดยไม่ได้นัดหมาย เหมือนทั้งคู่ถูกลากเข้าสู่บทเรียนถัดไปโดยธรรมชาติเอง สายลมพัดหูทั้งสองเบาๆเหมือนกระซิบว่า ตอนนี้เจ้าพร้อมแล้วสำหรับบทต่อไป และบทต่อไปก็จะไม่ใช่เรื่องของลมอีกแล้ว แต่จะเป็นเรื่องของความต่างระหว่างการรู้สึกกับคิดว่าตัวเองกำลังรู้สึก เรื่องใหญ่ที่รอพวกเขาอยู่ในหัวข้อถัดไป อย่างเงียบๆที่ปลายป่าไผ่